ครับ สวัสดีครับ ส่วนเฮ็ดส่วนกินครับ นี่ผ้ามาอันนี้ครับ เปลี่ยนมอเล่ เปลี่ยนมอเล่เปลี่ยนหน้าคาดคอมแอร์ครับ ISUZU D-MAX ตอนนั้นสีอันนี้เขาก็ ย่อนสายพานลงครับค่ายเบอร์สิบสี่ตั้งหน้า แล้วก็ย่อนเบอร์สิบสองครับ แล้วก็ ปล่อยน้ำยาครับ ปลดสายออก ปลดปลดสายน้ำยาถอดข้อมออกมาครับ ครับเดี๋ยวถอดออกมาจะเบิ่งครับน็อตสองตัวแล้วก็น็อต น็อตขาคอม สี่ตัวครับถอดแบตออกก่อนครับ แล้วก็นำการปลดออกมาเลย เอาคอมออกมาครับ อันนี้หมอลี่ไม่มันครับหมอลี่พร้อมหน้าคาดพร้อมค่อย ค่อยดูด ของใหม่ครับแกะกล่อง เอาตัวนี้มันขาด เดี๋ยวถอดออกมาจะเห็นคักๆครับ เดี๋ยวผมขอถอดก่อนครับ ครับกรอบต้อมเฟเซอร์ออกมาแล้วครับเอากระดาษอุดไว้เลยครับที่ฝุ่นสิลง เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ ขันหนามันออก พอถนัดไปไหนครับ <laughs> มันต้องเฮ็ดสองมือ เดี๋ยวผมถอดแล้วใส่แล้วครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อนจังเบิ่งอีกครับ ถอดน็อตออกแล้วครับ ดึงขึ้นเลยครับ แล้วก็ ทิ่มทางครับขันปิ่นเอาปิ่นล็อกออก ตัวถนัดนะครับเฮ็ดปุด เดี๋ยวขอถอดกันครับแป๊บหนึ่ง ครับ ถอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับของเก่ามันของเก่ามันจะสึก แล้วมันก็ขาดครับ ขาดเพื่อละ มาดิก็เป็นหลุมครับเป็นหล่อง ตัวนี้ก็เป็นค้อยไฟฟ้าค้อยดูดมันครับ ตัวใหม่ครับ ลักษณะอาการที่ต้องเปลี่ยนคือมันดังครับจับบ้างว่าจับบ้างเย็นบ้างว่าเย็นบ้าง จับพอดีแล้วก็มีเสียงดังครับ ดังเจ๊ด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  ครับเอามาใส่กันเลยครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ใส่ปิ่นล็อกครับ มือเดียวสิได้บ่ล่ะ ใส่เข้าไปครับต้องใส่สนิทนะครับ นี่บ่ถนัด เดี๋ยวใส่สองมือครับ ใส่ค้อยไฟฟ้าเข้าไปเรียบร้อยก็ ใส่โมเล่ครับ ถ้าจะระบีจักหน่อยใส่ลูกปืน ทุบลงครับ เอาไม้ห้องก่อนเด้อครับไม้ห้องก็ทุบ ทุบพยายามทุบริมใน เดี๋ยวผม เอาใส่ก่อนครับ ครับ ใส่ไปเรียบร้อยป่านนี้มันสิอยู่ไอ้ปรับแหวนนะครับแหวนมันแหวนห้อง ปรับแหวนกับหน้าคานถ้าลองใส่ลงไปก่อนครับบาทแรก มันจะชีดโพด มันจะชีดโพดมันจะทำงานตลอดเวลาเอาออกมา ทำงานมันชีดโพด เรียกก็แหวนครับมันจะมีตัวบางตัวหนา แถมมาน้ำข่อย ลองใส่ไปก่อน ครับ มันจะมีช่องว่างขึ้นมา เห็นไหมครับ เอาจากประมาณ นิดนึงให้มันห่างออกมานิดนึง เบื้องรอบขางครับ กันได้แล้วเขาก็ ขันน็อตลงไปเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนำไปใส่รถครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึง เวลาทำงานเวลาทำงานมันก็จะดูดเข้าไป แป๊บ ตัวนี้จะโยกเข้าไปครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันต่อครับ ครับประกอบเรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อย เช็คหัว เติมยาครับที่นี่ เติมยาครับ สตาร์ทเติมยาครับมัน ไงกุ๊บเกียบ เดี๋ยวไปเติมยาครับ เติมไปอีกจังหน่อย ทำคอเย็นเจี๊ยบ คอเย็นครับ อ่านี่ก็เป็นท่อฮอด รับเรียบร้อย มันตัดที่จะบ่หมุนครับ โอ้เย็นดีแท้เย็นดีแท้ เย็นซุยซุยเลยครับหน้าคาดมันดังมันจับบ่สนิท เท่ากับเปลี่ยนใหม่ครับ อาการมันจะเป็นแบบเย็นๆให้หาย มีเสียงดัง ครับ ก่อนที่จากกันไปก็ฝาก ส่วนเหตุส่วนกินครับ ฝากกดติดตามด้วยเนี่ยเด้อครับ มีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ สำรวจแน่เฮ็ดกับเขาวแน่ หาของเสียบกินแน่ครับ กดกระดิ่งครับสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ
เอาไม่ขึ้นใช้ควงแฉก